4 วิธีง่ายๆ
ในการตรวจสอบรหัสสรรหา Online
1. ผ่านแอปพลิเคชัน DOAE Saving
กดคำว่าสวัสดี จะเจอข้อมูลส่วนตัว เลื่อนลงมาหาคำว่าสังกัดค่ะ แล้วก็จะพบกับรหัสสรรหา 6 หลัก
2. ผ่านหน้าเว็บไซต์สหกรณ์เมนูบริการสมาชิกปุ่มสีเขียวค่ะ
เมื่อสมาชิกเข้าสู่ระบบก็จะพบกับรหัสสรรหา 6 หลักอยู่บรรทัดบนเลยค่ะ
หากสมาชิกยังไม่เคยสมัครใช้บริการนะคะต้องกดสมัครใช้บริการก่อนนะคะ 3. ผ่านข้อความมือถือ SMS ตามเบอร์โทรศัพท์ที่สมาชิกได้แจ้งไว้กับสหกรณ์นะคะ
สหกรณ์จะจัดส่งรหัสผ่านในการสรรหา Online ผ่านทาง SMS ภายในวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม 2568 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะหากสมาชิกนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์หรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัวนะคะให้ติดต่อตามหมายเลขที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะวิธีที่4นะคะก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์สรรหา Online ค่ะ
เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์สรรหาแล้วจะมีปุ่มลืมรหัสผ่านค่ะ
อีกช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางพิเศษสำหรับข้าราชการบำนาญนะคะที่ทำเรื่องขอรับใบเสร็จประจำเดือนสหกรณ์นะคะจะพิมพ์รหัสสรรหาระบบ Online นะคะอยู่ในใบเสร็จประจำเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ
ซึ่งใบเสร็จของเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะมีการแนบเอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครไปด้วยค่ะ
ช่องทางพิเศษนี้นะคะขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าเฉพาะข้าราชการบำนาญที่ทำเรื่องขอรับใบเสร็จประจำเดือนเท่านั้นนะคะ
สหกรณ์จะทำการจัดส่งใบเสร็จให้สมาชิกตามที่อยู่ที่เคยแจ้งไว้กับสหกรณ์ค่ะ
อย่าลืมนะคะมาพบกันในวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568
เวลา 5:00 ถึง 6 โมงเย็นมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะ
เลือกคนที่ใช่
ในแบบที่คุณชอบเพื่อมาพัฒนาสหกรณ์ของเรากันนะคะ
เพื่อมาพัฒนาสหกรณ์ของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย